มาทำงานพิเศษอีกแล้วนะครับผมก็แวะอเมซอนนะครับผมซื้ออเมซอนสักหนึ่งแก้วนะครับผมกาแฟเย็นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับผมวันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยนะครับผมก็อันนี้จะเป็นมุม น้องกวางนะครับผมก็ มา 2-3 รอบแล้วนะครับผม สาขานี้นะครับผมก็มีน้องฟางสีขาวกับสีดำนะครับผมก็ ขอสักหนึ่งคลิปนะครับผมก่อนไปทำภารกิจต่อนะครับผมก็ วันนี้มากับเสื้อกีฬาอินเทนสีแดงเท่ๆนะครับผมพิกัดที่ตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปนะครับผมก็เป็นเสื้อตัวที่ใส่บ่อย ที่สุดนะครับผมชอบสีแดงกับสีขาวนะครับผมแล้วก็สีดำนะครับผมก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับผมช่วงพักนะครับผมมารอกาแฟที่อเมซอนในปั๊มปตท.นะครับผมเดี๋ยวไปภารกิจสุดท้าย